สวัสดีค่ะ พบกับควีนปอและก็น้องสเปซคนงาม งามไหมอาจารย์เห็นไหมคะ วันนี้เรามารีวิวคอกของน้องสเปซที่ติดกับที่นอนจ้า ใช่ไหม เป็นคอกที่สมัยนี้แม่ๆน่าจะต้องการกันมาก เพราะว่าเราก็ไม่ต้องยกที่นอนออกไปเนาะ สมัยก่อนอ่ะเขาก็จะกลัวว่าลูกอ่ะนอนบนที่นอนนะ พอเขาเริ่มแบบลุกคลานนั่งได้แล้วทีเนี้ยตลบแป๊บเดียวคือร่วงตุบลงมาบนที่นอน สมัยก่อนเขาก็จะยกที่นอนออกไปเลยจ้ะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว พอยุคนี้เขามีคอกแบบว่าติดกับที่นอนขาย ซึ่งเป็นแบบนี้เลย รู้สึกว่าบางครอบครัวเนาะจะรู้สึกว่าเออห้องอ่ะมันจำกัดจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าจะเอาคอกมาลงเขาก็ต้องยกเตียงออกไปเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วจ้ะ เราก็เลยไปเสิร์ชหาดูว่า เอ๊ะ มีแบบเพจหรือมีแบบว่าร้านไหนที่เขาขายแบบคอกที่มันรู้สึกว่าติดกับเตียงแล้วเราสามารถลงขึ้นลงได้แบบสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังวันนั้นน้องสเปซเพิ่งแบบจุบนมแล้วหลับเลยนะ เพิ่งหลับไปแบบเหมือนสนิทเลย แม่ก็แบบรีบลุกไปเข้าห้องน้ำแต่คุณแม่ก็จะมีกล้องอยู่ในห้องเนอะคอยดูน้องอยู่ตลอด แต่หารู้ไหมว่าคือลุกไปยังไม่ถึงห้านาทีอ่ะเพิ่งเข้าห้องน้ำอ่ะน้องสเปซคือกลิ้งแบบกลิ้งลงมาก็แต่แบบกลิ้งมาสองตลบคืออยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงขอบเตียงซึ่งใจแบบหายวะคือกรีดลั่นบ้านต้องเรียกคุณยายมาช่วยแบบจับน้องสเปซก่อนไม่ได้การแหละเราก็เลยนี่เลยกลายเป็นล้อมคอกแบบนี้บนที่นอนไปเพราะว่าเราไม่อยากเอาเตียงออกเนาะเพราะว่าเตียงเราก็แบบซื้อมาตอนแต่งงานแล้วมันก็แบบเสียดายอะคอกเขาอะก็มีความแข็งแรงนะจ๊ะไม่ใช่ไก่กานะนี่คือเป็นเหล็กนะแล้วเขาอะคือส่งมาเป็นกล่องไม่ไม่ใหญ่อะและนี่ค่ะเราก็สบายใจหายห่วงนี่เลยก็เอาน้องไว้ในนี้ได้เวลาที่เราแบบนอนตอนช่วงเช้ากลางคืนอะไรเงี้ยหรือเราอาจจะอยากลุกไปเข้าน้ำน้องหลับเงี้ยน้องตื่นขึ้นมาคือน้องก็ไม่ต้องกลัวเลยจ้ะกลิ้งมาเลยจ้ะเพราะนี่จ้ะแรงกระแทกคือยังไงก็ไม่หลุดเห็นไหม คือแบบแข็งแรงมากที่แม่ซื้อเดี๋ยวแม่จะขึ้นเพจตรงนี้ไว้ให้นะคะคือแม่หามาหลายเพจแล้วจะบอกว่าราคาต่างกันหลักพันแต่ทุกอย่างเหมือนกันแม่ก็เลยแบบโอเคเทียบกันแล้วเพจนี้คือแม่โอเคมากซึ่งของทุกอย่างแม่ดูและลายเอยอะไรเอยทุกอย่างวัสดุเหมือนกันแต่ราคาต่างกันมากจ้าแม่ก็เลยลองกดอันนี้มาก็ราคาแบบไม่แรงแล้วก็สามารถแบบแข็งแรงอะลูกเราก็สามารถก่อได้เด็กที่กำลังแบบหัดยืนหรืออยากจะเดินแล้วเนี่ยอย่างน้องสเปซอย่างเงี้ยก็แบบเกาะแบบ เล่นของเขาได้เขาก็จะมีความสุขเอ๊ะ เห็นไหมคะลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขนะคะดูอาจารย์เห็นไหมเขามีความแข็งแรงมาก เนี่ยดู ดูจ้ะไม่ร่วงแน่นอนตีมาเลยโหลดโถมมาเลยจ้ะยังไงก็ไม่ร่วง <laughs> เล่นอะไรนะคะนี่เลยนะคะหมดห่วงได้เมื่อเวลาเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบไปปลดทุกข์แต่เราก็ไม่ควรจะทิ้งไว้นานเพราะว่าน้องอยู่บนที่นอนคนเดียวน้องก็อาจจะแบบหวาดกลัวได้แต่มันก็ป้องกันได้ในส่วนหนึ่งนี่เลยคือดีมากคอกดีมากแม่ขอแนะนำนี่เลยตามเพจนี้จ้ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเมื่อเราแบบอยู่บนที่นอนกับลูกใช่ไหมแล้วเราอยากจะแบบอยากจะออกจากเนี่ย ที่นอนเราก็สามารถทำเหมือนเนี่ยเป็นที่นอนได้ปกติเราก็นั่งกับลูกได้เลยอย่างนี้ซึ่งแบบสบายมากนี่ค่ะ เล่นเลยค่ะนี่ เนี่ยเราก็ปลอดภัยหายห่วงคือไม่ต้องกลัวว่าลูกจะตกลงไปแบบหัวแตกหรือแบบได้รับการกระทบกระแทก นะคะบนศีรษะน้องอะไรเงี้ยก็คือแบบเราก็สบายใจอยู่บนเตียงนี่ได้ถ้าใครชอบหรือต้องการมองหาคอกที่แบบว่าไม่หนักมากนะคะก็ตามไปได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะน้องสเปซไปแล้วค่ะบ๊ายบาย